นะซึ่งศาลก็สั่งแล้วว่าไม่ใช่การเผาจากการสลายชุมนุมนะคะ
อ่าบ่อนไก่ไม่มีใครคิดอะนะ
ไม่มีใครคิดถึงเรื่องนั้นนะคะเวลาพูดว่าเผาบ้านเผาเมืองนี่คิดภาพเดียวเลยคือภาพเซ็นทรัลเวิลด์ถูกไหมคะ
อา
มันคือสัญลักษณ์ของเมืองสำหรับชนชั้นกลางในกรุงเทพว่านี่คือเมืองนี่คือความเจริญรุ่งเรือง
อืม
ของฉัน
ที่เราภาคภูมิใจคือเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
<chuckles>
เราก็มาไล่ไทม์ไลน์เซ็นทรัลเวิลด์ว่า เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยนะคะ เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งมีเหตุเพลิงไหม้เนี่ยตอนบ่ายสาม แต่สามารถเข้าไปดับเพลิงได้เนี่ยรถดับเพลิงไปถึงตอนสองทุ่ม
อืม
เพราะว่าทหารไม่ให้เข้าสอชอนุญาตให้รถดับเพลิงเข้าไปได้ตอนทุ่มครึ่งรถดับเพลิงไปถึงตอนสองทุ่มยี่สิบห้านาทีนี่คือข้อเท็จจริงนะคะ
อืม
ข้อเท็จจริงอีกชุดหนึ่งก็คือช่วงบ่ายว่ามีการแจ้งดับว่ามีการไฟไหม้เนี่ยตอนบ่ายสามบ่ายสองเนี่ยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของเซ็นทรัลเวิลด์ ระบุว่ามีผู้ที่พยายามบุกเข้าไป ทำนองว่าจะขโมยของแต่เจ้าหน้าที่ผลักดันออกมาได้บ่ายสามมีพยายามจะเข้าไปอีกชุดหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็เรียกตำรวจตำรวจมาผลักดันออกไปได้ตำรวจอยู่ที่นั่น
อืม
สามสี่สิบ นายผลักดันออกไปได้แต่ปรากฏว่าตอนประมาณสี่โมงเย็นเนี่ยมีชายแต่งกายแต่งกายเขาจะเรียกเรียกว่าอะไรแต่งกายคล้ายทหารใช่ไหมคะก็คือทหารนั่นแหละค่ะคนที่ใส่ชุดทหารนะคะแต่ว่าเอ่อก็ไม่ได้มีใครไปตรวจบัตรเขาว่าทหารจริงหรือไม่อย่างไรเนี่ย
อืม
ยิงสกัดนี่คือคำให้การของที่ปรึกษาฝ่ายอัคคีภัยของเซ็นทรัลเวิลด์เอง
อืม
อา
ยิงสกัดจนตำรวจต้องล่าถอยใช่ค่ะจนตำรวจต้องล่าถอยออกจากห้างเมื่อตำรวจถอยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทั้งหมดของห้างจึงถอยด้วยอยู่
ยิงสกัดตำรวจ
อืม
ไม่ได้เพราะว่าตำรวจก็อยู่ไม่ได้ยิงสู้ไม่ได้ ทุกคนก็เลยต้องถอยออกมาอยู่ข้างนอกแล้วทางเจ้าหน้าที่หัวหน้าชุดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของ เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยให้การเลยนะคะว่า ถ้าเกิดเขาได้รับอนุญาตให้ปฏิบัติการอยู่ในที่นั้นไม่มีทางที่ไฟจะไหม้เพราะน้ำสำรองมีจำนวนมหาศาลอยู่ในตึก
อืม
เจ้าหน้าที่มีพร้อมครบทุกอย่างอุปกรณ์มีครบแต่พวกเขาถูกกันออกมาอยู่นอกห้าง
อืม
และภาพ footage มีนะคะเราเราฉายอยู่ในสารคดีสั้นของเราด้วยซ้ำว่าทุกคนน่ะคนเป็นเกือบหลายสิบคนนะคะเจ้าหน้าที่ห้างเนี่ยออกมายืนอออยู่ข้างนอกห้างแล้วก็มองหน้ากันไปมาดูไฟไหม้เพราะว่าพวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไป
ซึ่งผู้ชุมนุมจริงๆแล้วเวทีชุมนุมเนี่ยเลิกตั้งแต่ก่อนเที่ยงด้วย
อืม
เวทีชุมนุมเนี่ยนะคะแกนนำยุติคุณณัฐวุฒิประกาศยุติการชุมนุมตอนบ่ายโมงยี่สิบ
แบบเออใช่
บ่ายโมงยี่สิบนะคะ แล้วผู้ชุมนุมเนี่ยก็ทยอยกลับหลังจากนั้นแต่ส่วนใหญ่แล้วกลับไม่ได้เพราะว่าโดนปิดล้อม
อืม
เพราะว่าโดนปิดล้อมแล้วก็เกิดการสังหารอย่างวัดปทุมเนี่ยก็เกิดขึ้นตอนหกโมงครึ่งเป็นต้นไปนะคะหกโมงครึ่งเป็นต้นไปนี่คือ
อืม
เผาไปแล้วนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นการที่บอกว่าเพราะว่าคนพวกนี้เผาบ้านเผาเมืองจึงควรตายไทม์ไลน์ก็ผิดเพราะ
อืม
อืม
การตายเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงเย็นส่วน
อืม
อืม
การเผาเนี่ยเกิดขึ้นช่วงเย็นถึงเช้ามืดของอีกวันหนึ่ง
อืม
อืม
นะฮะ
นี่ค่ะไทม์ไลน์พวกนี้เนี่ยคือสิ่งที่เราพยายามเอาออกมาให้ดูว่า
อืม
ตกลงตกลงไทม์ไลน์ไหนเป็นยังไงข้อเท็จจริงที่ปรากฏในวันนั้นคืออะไรและประชาชนเนี่ยคือผู้ตัดสินว่า
นะฮะ
อะไรจริงไม่จริงและข้อมูลทั้งหมดต้องบอกเลยว่า
มัน
เราก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้น เราไม่ได้สถาปนาขึ้นมาทั้งหมดคือข้อมูลที่ได้จากคำให้การต่อศาลคำให้การต่อคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งสองชุดทั้งฝั่งรัฐบาลแล้วก็ฝั่งของประชาชน
อืม อืม
อืม
นะฮะแล้วคุณช่อคิดว่าจะสื่อสารกับคนที่วันถัดมาออกไป Big Cleaning กันเนี่ยยังไง
<laughs> จะถามพอดีเนี่ย
เรื่อง Big Cleaning เนี่ยนะคะส่วนตัวของช่อเองเนี่ยช่อถือว่าเป็นเรื่องที่เจ็บปวดกว่าการสังหารประชาชน
อืม
เราไม่ได้บอกว่าการสังหารประชาชนเป็นเรื่องที่เลวร้ายน้อยนะคะมันคงวัดกันไม่ได้ว่าอะไรเลวร้ายน้อยหรือมากช่อเลยใช้คำว่าสำหรับช่อส่วนตัวมันเจ็บปวดกว่า
อืม
เจ็บปวดกว่าตรงที่ว่า คนที่ฆ่าเนี่ย ถ้าเอาผู้ลั่นไกเลยนะคะเขาก็คงได้รับชุดข้อมูลมาที่ทำให้เขารู้สึกว่าชอบธรรมในการฆ่า
อาใช่
อืม
เขาคงได้รับชุดข้อมูลว่าคนเหล่านี้เป็นผู้ก่อการร้ายเป็นอริราชศัตรูเขาจึงยิง แต่คนแต่ภาพของคนที่วันรุ่งขึ้นออกมาแล้วก็บอกว่าทำร้ายคนกรุงเทพทำไม
อืม
ทำร้ายเซ็นทรัลเวิลด์ของเราทำไมแล้วก็มาล้างเลือดออกจากถนนเนี่ย
อืม อืม
คืนนี้ไม่ได้ไม่ได้ต้องการที่จะประณามใครนะคะแต่ว่าเราอยากตั้งคำถามย้อนกลับไปว่าสิบปีที่แล้วในวันนั้นเนี่ยยี่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
อืม
การออกไปล้างทำความสะอาด สถานที่ที่เป็นที่สังหารหมู่ประชาชนร้อยศพเนี่ย มันคือการล้างอะไร
อืม
อืม
มันคือการ สำหรับช่อมันไม่ใช่แค่การล้างเลือดล้างหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าคุณไปล้างนี่ก็คือล้างหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ทั้งหมดออกไปนะรอยดินรอยดินปืนรอยเลือดต่างๆสำหรับช่อสิ่งที่ร้ายแรงกว่านั้นก็คือมันล้างความเป็นคนออกไปจากของคนเสื้อแดง
อืม อืม
อืม
ผู้ชุมนุมเสื้อแดงถูกล้างความเป็นคนออกไปเพราะว่าความตายของเขาไม่ได้มีค่าเท่ากับถนนที่กลับมาสะอาดและห้างที่กลับมาเดินได้อีกครั้ง
อืม
และเมืองที่กลับมามีรถวิ่งได้อีกครั้ง
อืม
ความตายของพวกเขาไม่มีค่าเลยเมื่อเทียบกับความสวยงาม ของเมือง
ของเมืองอืม
นี่คือเรื่องที่เจ็บปวดแล้วเราตั้งคำถามว่า
<clears throat>
วาทกรรมแบบไหนกันทำให้คนจำนวนมากในกรุงเทพในประเทศไทยตอนนั้น เชื่อไปได้ถึงขนาดนั้นว่าคนตายไปร้อยคนก็ไม่เป็นไร
อืม
พวกเขาสมควรตายแล้วเพราะเป็นผู้ก่อการร้ายเผาบ้านเผาเมือง
อืม
คนตายไปไม่เป็นไรเรามาช่วยกันลบความตายนี้ออกไปจากถนนและจากความทรงจำและเอากรุงเทพที่สวยงามของเรากลับคืนมา
เนี่ยนะเรา เราจะพ้นวิกฤตไปด้วยกันอะไรสักอย่างใช่ไหมเพราะมัน
เออ มีดอกมุ้งดอกไม้
ใช่
มันในมหาวิทยาลัยมันจะมีภาพสารคดีเอ้ยมันเป็นเป็นคล้ายสกู๊ปสั้นหรือเป็นโฆษณาที่ฉาย
จะได้ไหมเออ